ในหลวงไม่ได้สุขสบายเหมือนที่เราคิดเลย ในหลวงเกิดไม่ได้ขวบกว่าๆก็กำพร้าพ่อแล้ว พ่อของในหลวงเราคือสมเด็จพระมิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกบิดาแห่งวงการแพทย์ไทย พระองค์เรียนจบแพทย์มา ไปดูไปช่วยทำงานที่โรงพยาบาลแมคโครเมกที่เชียงใหม่ ขยันเหมือนในหลวง สวรรคตอายุเพียงสามสิบเจ็ดปีในหลวงเกิดมาได้ขวบกว่าๆพ่อสวรรคตแล้ว สิบแปดปีในหลวงต้องมาเสียพี่ชายไปคือรัชกาลที่แปด สิบเก้าปีในหลวงไปศึกษาต่อต่างประเทศเธอรู้ไหมในหลวงไปเกิดอุบัติเหตุที่ต่างประเทศจนพระองค์ต้องเสียพระเนตรข้างขวาไป ในหลวงทำงานด้วยตาข้างเดียวมาหกสิบกว่าปีแล้วนะ กลับมาเมืองไทยทราบข่าวของโลกคอพอกกันมากในหลวงนั่งหอไปป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนเกลือสิ่งที่พระองค์ได้รับกลับมา ในหลวงไปติดโรคไมโครพลาสมาจนทำให้ในหลวงเป็นโรคหัวใจมาถึงทุกวันเนี่ย ต่อมาในหลวงต้องมาเสียแม่ตอนเสียสมเด็จย่าในหลวงเสียพระทัยมากที่สุดน้ำตาไหลร้องไห้เลย ยังไม่พอต่อมายังต้องมาเสียพี่สาวไปคือสมเด็จพระพี่นาง งานถวายพระเพลิงศพสมเด็จพระพี่นางรถพระที่นั่งจอดสิบห้านาทีในหลวงไม่ลงมาจากรถไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังเพราะอะไรในหลวงลุกไม่ขึ้นครับไม่มีแรงที่จะลุกแต่พระองค์ก็ฝืนพระองค์ลุกขึ้นมาไม่ถือไม้เท้าไม่ใครประคองในหลวงไม่เคยแสดงความอ่อนแอคนไทยเลยแล้วถามว่าคนไทยเราบอกเรารักในหลวงเรารักในหลวงสิ่งนี้หรือเปล่าที่เราบอกเรารักในหลวงแล้วเราทำให้ในหลวงของเรา ทุกคนไม่มีเสียงนะลืมตาขึ้นดูที่จอครับ ไม่มีเสียงเลยดูที่จออย่างเดียว
ถือว่าเป็นความปลื้มปิติของ
วันเฉลิมฉลองในหลวงของราชครบหกสิบปี
ต้อนรับ
ลองดูดีๆครับ
ถวายการต้อนรับ
ในหลวงเสด็จมางาน
ของทั้ง ยี่สิบห้า ประเทศ
ลองดูนะ
ที่ทรงรับเชิญจากรัฐบาลไทยในการเสด็จมาส่งร่วมงานในพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติ
ในหลวงเสด็จมางาน ในหลวงเดินลากพระบาทละ
ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในหลวงเดินลากพระบาทนะครับ
วาระสำคัญในปีนี้ด้วยนะคะ
ในขณะที่เดินลากพระบาทลองดูดีๆครับ
ท่านพระประมุขและผู้แทนพระองค์จาก
ไม่มีแรงแล้วแม่ต้องเสียพี่สาวไป ปู่เป็นโรคหัวใจ ลองดูสิครับบันไดขั้นที่หกอะไรเกิดขึ้น ในหลวงล้มอะครับ เหนื่อยเพื่อพวกเรามาทั้งชีวิตนะ แล้ววันหนึ่ง ในหลวงต้องมาล้มแบบเนี้ย แล้วเราบอกเรารักในหลวงเรารักในหลวงแล้วเราก็ปล่อยให้คนมาจาบจ้วงด่าในหลวงเหรอ เราเป็นทหารในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราปล่อยให้คนมาจาบจ้วงพระองค์เหรอแล้วเราบอกว่ารักในหลวงอะ สมเด็จพระเทพท่านได้ตรัสไว้ว่า ในหลวงตรัสไว้ว่าพระองค์จะมีอายุถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี นั่นหมายถึงในหลวงจะทำงานให้คนไทยอีกสามสิบสี่ปีจะเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์นานที่สุดในโลก แต่สิ่งที่พระองค์ได้รับจากเรานี่หลวงต้องมานั่ง